สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะงั้นก็มาโหมดตื่นเต้นเพราะว่าเช้านี้ฉันไปวิ่งมาก็ยังรู้สึก active อยู่อยากจะโชว์ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ <laughs> ฉันไปสวนรถไฟมาแล้วก็ไปงาน Run for Love ค่ะ เป็นการระดมสรรพกำลังของหลายส่วนมากเพื่อที่จะ จัด วิ่งเพื่อการกุศลสำหรับผู้ด้อยโอกาสในสังคมนะคะที่สวนรถไฟ เป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของ อาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรมนะคะแต่สิ่งที่ฉันได้มาเมื่อเช้าเนี่ย ตั้งแต่ตี 5ที่เขาวิ่งกันเนี่ยนะคะฉันรู้สึกว่าเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้เนี่ยที่ใหญ่มากของกรุงเทพ นะคะที่นั่นเนี่ยก็จะมีทั้งสวนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ธรรมชาติวิทยาได้เยอะเลยมี สวนผีเสื้อด้วยนะคะเราเรียนเรื่องของสังคมชุมชนได้เยอะเลยเพราะถ้าท่านเข้าไปเนี่ยจะมีกิจกรรมของผู้คนมากมายนะคะทั้งขายของทั้งมารีแลกซ์ทั้งพาครอบครัวมานะคะติดกันนั้นเนี่ยก็มีสวนโมกกรุงเทพเราก็ได้เรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรียนรู้ภายใน ฉันคิดว่า ทุกๆจังหวัด เราจะมีแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดของชุมชนเราอยากที่จะencourage ชักชวนท่านผู้อำนวยการซึ่งวันนี้มา13ท่านนะคะแล้วคุณครูอีกมากมายเลยนะคะ ลองคิดดูว่าถ้าการจัดการเรียนรู้อย่างที่อาจารย์หมอว่าเนี่ยนะว่าการเรียนรู้ไม่ได้อยู่ที่ในโรงเรียนเท่านั้น การเปิดพื้นที่การเรียนรู้ออกไปนอกโรงเรียน อย่างวันนี้เนี่ยไปสวนรถไฟเนี่ย ถ้าเราเดินธรรมดาเนี่ยเราก็แค่ออกกำลังกายค่ะ แต่ถ้าเราเอาสติมาด้วยแล้วเราจ้องมอง หลายๆเรื่องด้วยความสนใจเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือปุจฉาค่ะ เยอะแยะเลยค่ะคำถามเยอะแยะเลยค่ะมันเกิดขึ้นในหัวนะคะดังนั้นเชื่อว่าถ้าคุณครูพา ลูกศิษย์ของเราเนี่ยไปเดินดูชุมชน ท่านก็จะ แล้วก็ชวนตั้งคำถามนะคะอาจจะตั้งคำถามก่อนไปแล้วพาไปเดินชุมชนแล้วก็กระตุ้นเขาเล็กน้อยนะคะให้มีสติในการมองนะคะ ลูกศิษย์ของท่านก็จะมีโจทย์มากมายที่จะเข้ามาเรียนรู้ในชุมชนแล้วก็ จนนำไปสู่ของการเข้าไป ทำโปรเจกต์ชุมชนได้ดังนั้นคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากแล้วก็อยากที่จะให้ คุณครูเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีการมองว่าการเรียนรู้อยู่ในห้องเรียนหรือท่านหลาย ตอนนี้ท่านก็เปลี่ยนแล้วนะมาเรียนรู้ ในโรงเรียนนะคะแต่ก้าวเท้าออกไปนอกโรงเรียนเนี่ย จะมีโจทย์การเรียนรู้มากมายเลยนะคะ ที่ฉันพูดแบบนี้เพราะดิฉันเห็นตัวอย่างการจัดการเรียนรู้ มากมายของคุณครูต้นเรื่องนะคะซึ่งน่าสนใจมากแล้วก็หลายโรงก็ออกนอกห้องเรียนแล้วแต่เราขยับอีกนิดนึงเนี่ยนะ ไปชุมชนเนี่ยท่านจะได้อะไร มากขึ้นเยอะนักเรียนจะได้โจทย์ของแท้ของจริงนะคะแล้วก็ได้ฝึกการนำความรู้เนี่ยไปใช้แล้วก็ค้นหาความรู้เนี่ยจากชีวิตจริงดังนั้นก็อยากที่จะ เก็บ บางประเด็นที่ฉันได้เรียนรู้จากสวนรถไฟเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับท่านนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย การ ต้องถามว่าเราพบกันทำไมเนี่ย เนาะวันนี้เนี่ย13 โรงเรียน ผู้บริหารถึง13ท่านท่านกรุณาให้เวลากับพวกเรานะคะคุณครูอีก100 กว่าชีวิตนะคะเกือบ200ชีวิตเนี่ยนะอยู่กับเราในวันนี้ นะคะ ท่านทั้งหลายมาจากไหนท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นโรงเรียนแกนนำนะคะ13โรงนี้เป็นโรงเรียนแกนนำของ ภาคีที่ร่วมพัฒนาโรงเรียนของกสศ.นะคะในโครงการ TSQP คือกสศ.เขาก็เอาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะตั้ง11หน่วยงานมาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนทำงานมาหลายปีท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือว่าท่านทั้งหลายเป็นแชมเปี้ยน ของ11หน่วยงาน ถึงตรงนี้ก็ต้องขอตบมือให้ทุกท่าน นะคะท่านเดินทางมาไกลแล้วนะคะแต่ไม่ใช่ จุดสิ้นสุดของการทำงานโครงการ TSQP เนี่ยแม้เขาจะจบ แต่เรายังไม่จบ เพราะเราสอนหนังสืออยู่ในโรงเรียนชีวิตเรายังยาวนานนะคะแล้วก็ยังจะต้องพัฒนาต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านทั้งหลายเป็นแกนนำ แกนนำก็ต้องมีเครือข่ายสิคะเพราะการที่เราจะเป็นแกนนำเครือข่ายได้เนี่ย ฉันคิดว่าคุณสมบัติสำคัญก็คือสามารถที่จะจัด กระบวนการและเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของโรงเรียนแกนนำและของโรงเรียนทุกโรงร่วมกันได้ ถ้าท่านทำได้ ซึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่เอื้อให้ท่านทำได้ด้วย นะคะ จะทำให้โรงเรียนแกนนำเนี่ย มีเครือข่ายที่จะร่วมเรียนรู้กับท่านจำนวนมาก ฉันคิดว่าวัฒนธรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ของครูเนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกเรียนมีโอกาสได้ไปอ่านตำรับตำราหรือว่า ได้ไปค้นคว้าตามหลังท่านอาจารย์หมอวิจารณ์ ก็พบว่าโรงเรียน ประเทศผู้นำทางการศึกษาเนี่ย จำนวนมากเลย พฤติกรรมของครูของเขาเนี่ย เขาไม่ใช่แค่สอนแต่เขาจับกลุ่มกันรวมกลุ่มกันทั้งในโรงเรียนแล้วก็ ระหว่างโรงเรียนระหว่างรัฐก็มีนะ แล้วก็เวลาเขาจะเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่ๆเนี่ย ก็คุณครูเหล่านี้ที่รวมตัวกันนี่แหละมาช่วยกันคิด ไม่ได้ปล่อยให้ผู้ มีอำนาจใดๆเนี่ยคิดคนเดียว คิดกลุ่มเดียว แต่คณะครูเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ professional ทั้งหลายเนี่ยนะคะมาร่วมกันคิดแต่กว่าจะเดินไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยฉันคิดว่ามันเริ่มต้นจากเวทีเล็กๆอย่างที่ ทุกโรงเรียนทำ คือโรงเรียนที่ เอาคุณครูในโรงเรียนเนี่ยมาร่วมกันถอดบทเรียนประสบการณ์จากห้องเรียน และ ข้ามไปถึงที่ท่านทำวันนี้ก็คือเอาคุณครู จากหลายๆโรงเรียนในเครือข่าย มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เพราะในนั้นน่ะมีชุดความรู้มากมายแล้วก็ดิฉันอยากจะยืนยันกับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่เข้ามา ท่านอาจารย์เจอจันเข้ามาแล้วก็ขอต้อนรับอาจารย์เจอจันด้วยเลยค่ะนะคะว่าในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของทุกท่านเนี่ยเข้มข้นแล้วเราได้เห็นตัวจริงเสียงจริงได้เห็นว่าการนำนวัตกรรม จากภาคีต่างๆเนี่ยเอาไปปรับใช้ในห้องเรียนของท่านอย่างไรแล้ว ไม่เหมือนกันล่ะค่ะเพราะโรงเรียนไม่เหมือนกัน เพราะห้องเรียนไม่เหมือนกันเพราะคุณครูที่ใช้ไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างเอาไปใช้เอาไปตีความภายใต้บริบทของตัวเองเพราะฉะนั้นวง PLC ของทุกวงของทุกโรงเรียนจึงมีเสน่ห์แบบนี้นี่ไงคะ แล้วก็ท่านทั้งหลายเนี่ย ทำมาเนี่ยบางโรงเรียนทำมาครั้งหนึ่งบางโรงเรียนทำมา2ครั้งแล้วบางโรงเรียนทำมา4ครั้งแล้ว นะคะวันนี้ที่เรามาเจอกัน ก็เพื่อที่จะให้ท่านที่ได้มีประสบการณ์จัดเวทีและเปลี่ยนเรียนรู้แบบนี้ มาถอดบทเรียนมากลับมาย้อนมองวันนี้เป็นวัน reflection ใหญ่ของ13โรงเรียนค่ะ มา reflection กันสักนิดหนึ่งว่า ที่ทำมาเนี่ยเราได้อะไร ได้อะไรเพื่อใช้ในการยกระดับห้องเรียน ยกระดับการบริหารจัดการ โรงเรียน ของท่านนะคะ เพื่อประโยชน์ของ นักเรียนลูกศิษย์ของท่านเอง นะคะวันนี้ทั้งวันเลยค่ะช่วงเช้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของคุณค่าสิ่งที่เราได้สิ่งที่ท่านได้นะคะช่วงบ่ายเราจะมาคุยกันเรื่องของ การจัด วง PLC นั้นเนี่ย จะพัฒนาต่อได้อย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าท่านอยู่กับเราเนี่ยทั้งเช้าทั้งบ่ายเนี่ยนะคะ เราก็จะร่วมเรียนรู้ร่วมกันเวทีที่เราจัดเนี่ยก็ใช้แนวคิดแบบ PLC แนวคิดแบบ KM ความรู้ไม่ได้อยู่ที่สยามกัมมาจลเราเป็นแค่ พนักงานปูเสื่อ นะคะส่วนความรู้อยู่กับท่านทั้งหลาย เข้มข้นแค่ไหนจะได้อะไรอยู่ที่พวกท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดิฉันตีกองสะบัดชัยพอตื่นเต้น ได้บ้างไหมคะนะคะ
ส่งรูปหัวใจให้พี่เปาหน่อยค่ะ
ค่ะ
station ไหนตื่นเต้นกันแล้ว
ค่ะ